ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ กัคโปจ่อคัมแบ็กสล็อตอัปเดตอาการเดี้ยงสามแข้งอาร์เนอร์ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลเปิดเผยความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของโคดี้ กัคโป คอนเนอร์ แบรดลีย์และโจโกเมสก่อนลงสนามพบแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์นี้ กัคโปไม่ได้ลงสนามสองเกมล่าสุดแต่อาจมีลุ้นลงสนามในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมต้องมาดูกันนะสล็อตพูดถึงกองหน้าชาวดัตช์ผมหวังว่าเขาจะพร้อมผมไม่ชัวร์เต็มร้อยเขายังไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยแต่บางทีเขาอาจได้ซ้อมนิดหน่อยวันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ใกล้เคียงมากแบรดลีย์ได้รับบาดเจ็บหลังลงสำรองในเกมที่วิลล่าพาร์คขณะที่โจโกเมสต้องเข้ารับการผ่าตัดแฮมสตริงและต้องพักจนถึงท้ายซีซั่นเมื่อถูกถามถึงอาการของแบรดลีย์สล็อตตอบว่าไม่นะเขายังต้องเข้ามาดูเราเลยยังไม่รู้อะไรตอนนี้ผมคงเซอร์ไพรส์มากหากเขามีส่วนร่วมในเกมวันอาทิตย์หรือวันพุธกับนิวคาสเซิลคุณเดาได้เลยนะว่ามันคงไม่เกิดขึ้นแน่ โจโกเมสจะเข้ารับการผ่าตัดแฮมสตริงดังนั้นเขาจะพักไปนานเขาจะกลับมาได้บางทีก็ก่อนหน้าจบฤดูกาลนั่นแหละ จากนั้นแน่นอนก็มีนักเตะสองคนที่ไม่ได้เจ็บแต่เพิ่งกลับมาจากอาการเจ็บคือโชต้าและเทรนต์นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ได้ลงสนาม เก้าสิบ นาทีใน ห้า เกมรวดภายในเวลาเพียง สิบห้า วัน มันอาจเป็นการเสี่ยงครั้งใหญ่เราอาจเห็นได้จากกรณีของคอนเนอร์แบรดลีย์เมื่อวานนี้ก่อนแต่ยังต้องรอฟังว่าบทลงโทษจะออกหน้าไหน สล็อตกับผู้ช่วยของเขาโดนไล่ออกจากการเข้าไปแสดงความไม่พอใจต่อไมเคิลโอลิเวอร์ในสนามหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันเมื่อวันพุธที่แล้วจากนั้น เอฟ เอ ก็ได้ยืนยันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าสล็อตและฮูชอปถูกตั้งข้อหาประพฤติตัวไม่เหมาะสมซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนก็ตัดสินใจยอมรับในข้อหาเหล่านั้นจากนี้ไปอยู่ที่ เอฟ เอ ตัดสินใจว่าบทลงโทษของสล็อตจะเป็นเช่นไรโดยการยอมรับข้อหานั้นจะส่งผลดีต่อกุนซือชาวดัตช์ในเรื่องความรุนแรงของบทลงโทษแล้วหากสล็อตโดนแบนจากการคุมทีมข้างสนามรวมถึงฮูชอปโดนบทลงโทษแบบเดียวกันคนที่น่าจะต้องทำหน้าที่คุมทีมข้างสนามแทนคือจอห์นนี่ไฮติงกาอดีตกองหลังเอเวอร์ตันที่เป็นสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลเวลานี้พวกเขาจะมีเกมพบแมนเชสเตอร์ซิตี้รออยู่ในพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้และจะต่อด้วยการพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างน้อยลงหลังยิงผิดพลาด อาร์เนอร์ สล็อตเองยอมรับได้ที่ดาวยิงชาวอุรุกวัยพลาดการทำประตูในจังหวะแบบนั้นแต่สิ่งที่ทำให้เขาผิดหวังคือพฤติกรรมของนูนเญซหลังจากนั้นผมยอมรับจังหวะยิงพลาดได้ทุกหนนะโดยเฉพาะจากนักเตะที่ยิงสองประตูสำคัญในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดและในเกมเหย้าที่เราเจอกับวิลล่าสล็อตบอกผมก็อยากให้เขายิงเข้านะแต่คำว่าโอกาสบ่งบอกทุกอย่างมันเป็นโอกาสทำประตูมันไม่ได้การันตีว่าลูกบอลจะเข้าประตูและนักเตะหลายคนก็ยิงพลาดได้เรื่องนั้นผมยอมรับได้แต่สิ่งที่ยอมรับได้ยากกว่าอยู่สักหน่อยก็คือพฤติกรรมของเขาหลังโอกาสทำประตูและพฤติกรรมที่ผมหมายถึงคือผมคิดว่าเขาคิดเยอะไปมันทำให้เขาไม่ใช่ดาวินอย่างที่เคยวิ่งกระจายและทำให้แน่ใจว่าเขาคอยช่วยทีม ผมคิดว่าเขาผิดหวังกับการยิงไม่เข้ามากเกินไป เราไม่มีทางรู้และไม่มีทางทราบหรอกนะ แต่นั่นอาจเป็นเหตุผลที่เขาทำได้ไม่ดีหลังจากนั้น นูนเญซได้สัมผัสบอลแค่ สิบ หนจากการลงสำรอง ยี่สิบสอง นาที และช่วยทีมไม่ได้ในช่วงท้ายของเกมดังกล่าว สล็อตจึงตั้งใจจะพูดคุยกับนักเตะในเรื่องนี้ ผมเชื่อจริงๆว่าการมีความคิดแบบวาตารุจะดีที่สุดนะ เขามุ่งมั่นตลอดทั้งฤดูกาลและเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการเขา นั่นเป็นเรื่องยากมาก มีนักเตะไม่เยอะหรอกที่ทำแบบนี้ได้ สำหรับผมแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เขายิงพลาด แต่ที่ผมอยากจะคุยกับเขาคือ ยี่สิบ นาทีหลังจากนั้น สารที่สำคัญสุดคือคุณพลาดโอกาสได้ แต่ความขยันหายไปไม่ได้ ส่วนหนึ่งของชีวิตคนเป็นกองหน้าคือคุณยิงพลาดในจังหวะที่คนคิดว่าคุณจะยิงเข้า แต่ความขยันที่ลดลงหลังจากนั้นไม่ใช่ส่วนหนึ่งในหน้าที่ของคนเป็นกองหน้า และนั่นเป็นสิ่งที่เราจะคุยกัน การลุ้นแชมป์ดุเดือดขึ้น ขอขอบคุณบทความโดยตังกุย สามนัดหลังสุดของลิเวอร์พูลราวกับนั่งรถไฟเหาะตีลังกา ทั้งถูกตีเสมอ สองต่อสอง ในวินาทีสุดท้ายของเกม ทำได้ดีแต่ได้แค่แต้มเดียว เกมกับวูฟแฮมตันวันเดอร์นำก่อน สองต่อศูนย์ ในครึ่งแรกที่ไร้วี่แววว่าจะเจอกับความยากลำบาก แต่ครึ่งหลังเหมือนหนังคนละม้วน โดนบทขยี้ตลอด สี่สิบห้า นาทีชนิดโอกาสยิงเป็นศูนย์ ก่อนเอาตัวรอดวุดวิด ไม่น่าชนะแต่เก็บ สาม คะแนนได้ เกมล่าสุดกับแอสตันวิลล่าออกนำไปก่อนจากการแจกของขวัญของเจ้าถิ่น ถูกยิงแซง หนึ่งต่อสอง ก่อนหมดครึ่งแรกไล่ตีเสมอ สองต่อสอง ในครึ่งหลัง แต่ต้องผิดหวังกับโอกาสทองที่โยนทิ้งไปอย่างน้อย สองถึงสาม ลูก เสมอแบบคาใจเล็กน้อยแต่อีกมุมหนึ่งก็โล่งอกที่ไม่แพ้ อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือความตึงเครียด ผมยังมองเห็นความเก้เก้กังกังในจังหวะสุดท้ายของนักเตะลิเวอร์พูลอยู่สำหรับเกมที่วิลล่าพาร์ค แม้จะดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับครึ่งหลังของเกมชนะวูฟแต่ความเชื่อมั่นที่น้อยลงก็ยังแฝงอยู่ในเกือบทุกๆการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับ บอลที่โดยปกติเราจะได้เห็นการแทงยัดให้เพื่อนแบบกล้าได้กล้าเสีย ถูกดึงกลับเพื่อเน้นความแน่นอน หรือการสกัดบอลในเขตโทษยังไม่เด็ดขาด เตะไม่พ้นชกไม่หลุดหรือสับสนในการสื่อสาร เป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเล่นไม่เป็นธรรมชาตินักเมื่อเทียบกับผลงานในสนามช่วงครึ่งฤดูกาลแรกที่ทำได้หนักแน่นและมั่นใจบางทีอาจเป็นความคาดหวังที่เพิ่มขึ้น การถูกยกให้เป็นเต็งจ่าที่คว้าแชมป์ สถานะเปลี่ยนกระทันหันเพราะช่วงก่อนเปิดฤดูกาลยังถูกมองข้ามอยู่เลย หากนั่นเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งเท่านั้น ประสบการณ์ลุ้นแชมป์อาจไม่มีในตัวนักเตะหงส์แดงหลายคน กองกลางแทบจะยกแผงแต่ตำแหน่งอื่นยังมีคนเป็นแชมป์มาแล้วเป็นแกนหลักทั้งสิ้น อลิสซอน เบเกอร์ เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ เชน อเล็กซานเดอร์โน แอนดรู โรเบิร์ตสัน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ นักเตะกลุ่มนี้คือรุ่นพี่กวาดแชมป์กับทีมมาหมดแล้ว ทั้งแชมป์ลีก แชมป์ทวีป แชมป์โลก อเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ก็ไปถึงระดับแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาเช่นกัน หากก็ยังเต็มกลืนทีเดียวกับการเอาตัวรอดในแต่ละเกมช่วงหลัง แดนกลางที่เคยเป็นหัวใจควบคุมจังหวะของเกมได้สมบูรณ์แบบเริ่มไม่มั่นคง ครอบครองโมเมนตัมให้ทีมไม่ได้อย่างเคยเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลคุมทุกเม็ดอย่างเบ็ดเสร็จจริงๆ ทั้งรูปเกมทั้งโอกาสและทั้งผลการแข่งขัน เห็นจะเป็นวันที่ไล่ถล่มท็อตแนมฮอสเปอร์ สี่ต่อศูนย์ ในรอบตัดเชือกลีกคัพนัดที่สองช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา หรือถ้าจะมองหาภาพนั้นในเกมลีกก็คงเป็นวันที่ถลุงอิปสวิชทาวน์สบายเท้า สี่ต่อหนึ่ง ที่แอนฟิลด์ช่วงปลายเดือนมกราคม หรือย้อนขึ้นไป ห้า เกมก่อนหน้านี้นั่นแหละ เพราะหลังจากเกมนั้นนอกจาก สาม นัดล่าสุดกับเอเวอร์ตัน วูฟแฮมตัน และแอสตันวิลล่าแล้ว วันที่บุกชนะบอร์นมัธ สองต่อศูนย์ รูปเกมก็ยังอึดอัดคับข้องใจ ถ้าไม่ได้ สอง ประตูช่วงทดเวลาของดาวิดนูนเยสก็เสียไปอีก สอง แต้มแล้วลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับปัญหาใช่ไหม เราคงตอบได้ว่าใช่ เพราะแต่ละเกมผ่านไปอย่างยากลำบากมากขึ้น แต่มันคือจุดจบของโลกไหม ทุกอย่างแตกสลาย หรือพังทลายล้มคลืนเลยหรือเปล่า มันก็ยังคงห่างไกลที่จะสรุปแบบนั้น หลายคนฟันธงว่าลิเวอร์พูลจบเห่แล้ว ทรงนี้ชวดแชมป์แน่นอน โดนอาร์เซนอลแซงแน่ๆ แต่ผมก็ยังคิดว่ามันเร็วเกินไปอยู่ดี ที่จะตัดสินด้วยความมั่นใจขนาดนั้น แต่ก็นั่นแหละมุมมองใครก็มุมมองมัน ไม่มีใครผิดถูกที่ชัดเจน ลิเวอร์พูลคงจะโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเอง แต่สถานการณ์ของพวกเขาคงไม่ได้เละเทะฤดูกาลพังทลายแตกเป็นเสี่ยงๆ โอกาสได้แชมป์กลายเป็นศูนย์ในทันทีทันใดหรอกนะครับ ซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นี้ คงจะไม่ใช่ฤดูกาลที่เราได้เห็นทีมที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบอย่างแมนยูไนเต็ด เชลซี แมนซิตี้ หรือลิเวอร์พูลเคยคว้าแชมป์แบบทิ้งห่างม้วนเดียวจบ มันอาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ที่เลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์ด้วยซ้ำ คือต่างฝ่ายต่างพลาดผลัดกันสะดุดหกล้มฤดูกาลนั้นอาร์เซนอลรองแชมป์มีแค่ เจ็ดสิบเอ็ด แต้มเท่านั้นเอง เลสเตอร์ แปดสิบเอ็ด แต้ม ก่อนเกมเยือนวิลล่าพาร์ค ออปต้าคำนวณว่าลิเวอร์พูลจะจบฤดูกาลด้วยการมีแต้ม แปดสิบเจ็ดจุดห้าสาม คะแนน อาร์เซนอล แปดสิบจุดสองเจ็ด คะแนน แมนซิตี้ หกสิบเก้าจุดศูนย์สอง คะแนน นอตติงแฮมฟอเรสต์ หกสิบห้าจุดเจ็ดแปด คะแนน และเชลซี หกสิบสามจุดเก้าเก้า คะแนน สุด